ดูข้อที่ห้าก่อนนะครับ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ ดูในสมุดนะครับ ข้อห้าดูตรงนี้ได้เลย ต่อไปข้อหก ข้อหกมีสามตัวเลือก ข้อเจ็ด นะครับ จดนี้ไปด้วยข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ กำลังสองสมบูรณ์ข้อสิบครับ ข้อสิบเอ็ด กำลังสองสมบูรณ์เหมือนกัน นอนหนูคือหน้าลอลิงคือหลัง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ข้อสิบเอ็ดนั่งต่อไปข้อสิบสอง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ดูครับ ในหัวใจครับสองคูณ x คูณหนึ่ง ได้ สอง เอ็กซ์ นะครับ ต่อไปข้อสิบสามครับ หน้าคือ x หลังคือลบหนึ่ง นะครับ ต่อไปข้อสิบสี่ครับ เห็นไหมข้อสิบสามครับ ลบคูณบวก เห็นไหมอย่างนี้ลบคูณบวก เห็นไหมครับลบคูณบวกได้ลบนะครับ ต่อไปข้อสิบสี่ครับ เหมือนกันครับ ลบคูณบวกได้ลบนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ เห็นไหมครับ หน้าคือ x หลังคือลบหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมหน้าคือ x หลังคือลบหนึ่ง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ครับผ่านนะครับข้อสิบสี่ ไปดูข้อสิบห้าครับ ข้อสิบห้าครับ การคูณพหุนาม มีสามรูปแบบครับ โดยมีเอกนามคูณพหุนามนะครับ นะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ เอกนามคูณเอกนามนะครับมีตัวอย่าง รูปแบบที่สองครับเอกนามคูณพหุนามมีตัวอย่าง รูปแบบที่สามครับ พหุนามคูณพหุนามครับ นี่ครับตัวอย่างครับ เรียบร้อยทั้งสามตัวอย่างนะครับ ครับต่อไปดูข้อสิบหกครับ ข้อสิบหกเป็นตัวอย่างของเอกนามคูณกับพหุนามครับ อย่างเช่นการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ผืนผ้าครับลักษณะ ตรงนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ความยาวกับความกว้างขนาดไม่เท่ากัน นะครับ ความกว้างครับ x ความยาวคือ x บวกหนึ่งครับ หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า A นี้ครับ เอาหาพื้นที่ A ครับ ด้านกว้างคูณด้านยาว ครับ จำรูปได้นะครับ ต่อไปดูต่อครับ นี่คือข้อสิบหกต่อไปข้อสิบเจ็ดครับ ข้อสิบเจ็ดวันที่ สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ คูณพหุนามด้วยพหุนามครับ อย่างเช่นการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ เมื่อสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีพื้นที่สามสิบหกตารางหน่วย จงหาความยาว x ครับ ไอ้นี่คือ x บวกหนึ่งครับ เราหาค่า x เท่านั้นครับความยาว x ครับ ไปดูต่อครับวิธีทำครับ ตรงนี้คือความยาวของด้านคูณกับความยาวของด้านครับ เท่ากับ สามสิบหก ตารางหน่วยครับ แทนค่าครับ x บวกหนึ่งคูณ x บวกหนึ่งครับ ตามรูป ถ้าลองแทนค่าครับ หกคูณหกเท่ากับ สามสิบหก เพราะรู้อยู่แล้วครับ ตัวเลขที่เหมือนกันคูณกันได้ สามสิบหก มีเพียง หก เท่านั้นครับ สำหรับเป็นจำนวนเต็มบวกนะ แสดงว่า ห้าบวกหนึ่ง คือ x บวกหนึ่ง นั่นเอง แสดงว่า x คืออะไรครับ นี่ครับ x คือ ห้า นั่นเองครับ เป็นคำตอบครับ ต่อไปทำข้อ ต่อไปครับ วันที่ สาม ธันวาคมครับ ข้อ สิบแปด ความยาวของด้านคูณความยาวของด้านครับ ความยาวของด้านคือ x บวกหนึ่งครับ เอ่อ x บวกสอง ความยาวของด้านคือ x บวกสองครับ จากรูปภาพนะครับ ข้อ สิบเก้า ครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ยี่สิบห้า ตารางหน่วยครับ พื้นที่ครับ จงหาค่า x จากรูปภาพครับ คล้ายๆข้อที่แล้วครับ แก้เปลี่ยนตัวเลขของพื้นที่ครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบ ครับ วันที่ เก้า ธันวาคม กับการหารพหุนามด้วยเอกนามครับ โจทย์คล้ายๆกันครับ ลองดูครับ พื้นที่ครับ x กำลังสองบวก สอง x ครับ ใช้สูตรเลยครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ กว้างคูณยาวครับ สี่เหลี่ยมมุมฉากก็มีแค่สองแบบครับ คือสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ กว้างคูณยาวครับ ได้เท่านี้นะครับ เพราะงั้นหาความยาวก็ต้องเป็นจะไปหารนะครับ หารตามนี้เลยครับ เราก็จะได้ความยาวเท่ากับ x บวกสอง หน่วยนั่นเอง ดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป ข้อยี่สิบเอ็ดครับ ทบทวนอีกครั้งครับ คูณพหุนามแบบกำลังสองสมบูรณ์ครับ ผลสำเร็จเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับ เอาลองดูครับ กระจายยังไง โยงเส้นตามนี้เลยครับ ครับ ข้อยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปมาดูข้อยี่สิบสองครับ เป็นตัวอย่างนะครับต่อไปดูข้อที่ยี่สิบสามครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับข้อยี่สิบสี่ครับ ต้องจำเอาไว้นะครับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลัง นอนหนูหลกลลิงทั้งหมดกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองครับ ต่อไปไปดูข้อยี่สิบห้าครับไปข้อยี่สิบหกครับการกระจายกำลังสองสมบูรณ์ข้อใดถูกต้องใช่ไหมครับ ดูเองครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะถูกต้องครับ ข้อต่อไปเลยครับ วันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่องเลยครับ หน้าบวกหลัง ยกกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังยกกำลังสองเท่ากับ เห็นไหมครับ ท่องอีกรอบหนึ่ง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ เท่ากับ หน้ายกกำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวก หลังยกกำลังสอง ลองท่องบางนี้มาหลายๆครั้งครับก็จะทำได้ครับก็จะท่องได้ครับ ห้าร้อยห้าคะแนน <laughs> อันนี้ในห้องเรียนนะครับ สำหรับนักเรียนที่ ต้องการ การชำนาญเป็นพิเศษครับ ต่อไปข้อ ยี่สิบแปดครับวันจันทร์ที่สิบสามครับ ข้ามมาเลยหลายวันเลยครับ กระจายยังไงนะครับลองดูครับ นี่ครับกระจาย ต่อไปข้อยี่สิบเก้าครับ ต่อไปข้อสามสิบครับ วันอังคารที่สิบสี่มกราคมครับ ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำความเข้าใจนะครับ ดูครับ หน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือลบสาม นี่ครับหน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือลบสาม หน้าคือ สอง เอ็กซ์ หลังคือลบสามครับ เหมือนกันครับเนี่ยจับคู่คูณกันครับ จับคู่คูณกัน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 ครับ ได้ทั้งหมด สี่คู่ครับ สี่คู่ที่ได้ครับ ผลคูณครับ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  นะครับ บวกคูณลบได้ลบครับ บวกคูณลบได้ลบครับ ลบ หก เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ ได้ลบ สิบสอง เอ็กซ์ นั่นเองครับ นี่คือระดับชั้นม สอง ครับที่ต้องการ เอาใจใส่ดูแลครับ ต่อไปข้อที่สามสิบเอ็ดครับข้อสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ ครับตอบข้อไหนลองดูด้วยตัวเองครับ